สวัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบอนสีแรเก่านะครับ ซึ่งเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลย นั่นก็คือองค์หญิงทอฝัน แม้น้องจะเป็นแรเก่านะครับ แต่ความสวยของน้องไม่เก่าเลย ที่ผมเอามาให้ดูตั้งเทียบกันเนี่ยก็คือมีเป็นสองแบบนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ original <laughs> อุ้ยสำเนียง original <laughs> นะครับ ดู พื้นของน้องจะเป็นใบแดงนะ แล้วก็เป็นบอนด่างบอนป้ายเนาะจะกับเขาเรียกว่าบอนอะไร ขนาดผมปลูกบอนสีมาหลายปีแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้ คำศัพท์เกี่ยวกับบอนสีเลยเนาะ เอาไม่เป็นไรนะครับ เราปลูกเพื่อความสวยเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ น้องจะเป็นบอนใบยาวนะ ใบยาวก็คือ เนี่ย หูใบเนี่ยจะฉีกถึงสะดือเลยเห็นไหมครับ นี่คือเป็นแบบ ต้นฉบับ องค์หญิงทอฝันของแท้นะครับ ของแท้แท้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ ส่วนหน้านี้นะครับ น้องจะมี เขียวๆนะ ใบเขียวมาเลย ใบเขียวแล้วก็มีใบแดงแล้วก็แซมด้วยประมาณเนี้ยนะครับ พี่น้อง โอ้โหใบล่าสุด พี่น้องเอ้ยใจละลายเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ประมาณนี้ ฤดูฝนเนี่ยบอนสีจะสวยนะครับ เราเอาออกนอกตู้มารับน้ำฝนจะเลื่อนเติบโตได้ดีมากกันเลยทีเดียว เขาบอกว่าในน้ำฝนนะมีไนโตรเจนสูงเนาะ เพราะว่าแก๊สที่อยู่บนโลกใบนี้นะฮะมีแก๊สไนโตรเจนสูงนะครับ สูงที่สุดรองลงมาก็เป็นออกซิเจนอะไรประมาณเนี้ย นี่แหละครับ สาเหตุที่ทำให้ต้นบอนสีสวยงามเพราะได้รับไนโตรเจน เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเป็นสารอาหารที่พืชต้องการอยู่แล้วนะครับ เมื่อฝนตกลงมาก็จะเอาไนโตรเจนลงมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เอาน้องมาตากฝนได้เลย สวยนะครับ สวยทั้งสองแบบเลยนะ เนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยตามกระแสนะ เห็นเก่าๆสวยๆก็ถ้าสวยอะเนาะแล้วก็เก็บมาอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าความตั้งใจของผมเนี่ยคือปลูกเพื่อที่จะทำเป็นฟอร์มกอนะครับ ถ้าน้องพอขยายพันธุ์ได้เพิ่มจำนวนได้ทำจำนวนได้ก็จะเอามาแบ่งปันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เน้นปลูกเพื่อเป็นอาหารตา <laughs> ส่วนรายได้ที่จะได้จากน้องก็เป็นผลพลอยได้เฉยๆนะครับก็ไม่ใช่งานหลักเนาะ โอเคนะครับ